สวัสดีครับ ครับผมช่างนรินทร์ผายิงหนูนะครับ วันนี้ส่งผา3ตัวนะครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็นผาไม้ประดู่นะครับ ลูกไม้แทงลายกันลื่นให้ด้วยนะครับ เคลือบเงา ไกกล่องสแตนเลสนะครับ มี safe อย่างดีครับผม นี่ครับคืน safe เหนียวไม่ออกนะครับ โอเคปลด safe เหนียวออก กรงไกสีชานะครับยี่ห้อ F-Man นี่ครับไม้ประดู่ก็จะสีประมาณนี้เนาะส่วน2ตัวนี้เป็นไม้ขี้เหล็กครับ ไม้ขี้เหล็กนี่ลวดลายแต่ละกระบอกนี่จะไม่เหมือนกันเลยนะครับ สำหรับคนที่ไม่ชอบลายไม้ที่ แบบว่าอยากได้ลายไม้ที่ไม่ซ้ำใครนะครับ นี่ครับ ไม่เหมือนใครแน่นอนนะครับ แต่ละกระบอกลายไม่เหมือนกันครับ ส่วนตัวนี้สีก็จะเข้มหน่อยนะครับ ออกทองทองดำๆนะครับ ไม้ขี้เหล็กก็ใกล้หมดแล้วนะครับ สามกระบอกนี้จะเป็นใช้ลูกก้านเต็นท์หมดเลยนะครับ ตัวนี้ลูกค้าสั่งเป็นลูกก้านเต็นท์หมดเลยนะครับลูกก้านเต็นท์ของเราก็จะประมาณนี้ นะครับ ความยาวอยู่ที่ประมาณ60เซนนะครับ ลูกก้านเต็นท์ นี่ ครับ ตัวนี้เรายิงน็อตไปให้ด้วยนะครับ ก่อนที่จะพอก ตัวนี้พอกขี้เลื่อยไปให้ด้วยนะครับ ปลายลูกดอกนะครับ เป็นเหล็กนะครับ ปอกเหล็กเชื่อมทองเหลืองอย่างดีนะครับ คมแน่นอน ตอกเราก็มีครับ นี่วันนี้ตอกก็ส่ง2คู่นะครับ แต่ว่าแพ็คไปแล้ว อันนี้ผมเอามาเป็นตัวอย่างเนาะนี่เป็นตอกคู่มือผมเลยครับ อันนี้ใช้มานานแล้วนะครับ เส้นตอกก็จะดู ยวบๆหน่อยนะครับ ถ้าเป็นตอกใหม่เส้นจะแข็งกว่านี้นะครับ ตอกเนื้อคู่ละ400บาทนะครับ ตอกติว550บาทนะครับ นี่ครับ อยากได้แบบไหนสั่งมาได้ครับ ความยาวมาตรฐาน80เซนนะครับ ก็จะเท่าตัวนี้อันนี้ลูกค้าสั่งเป็น90เซนก็มีนะครับ90เซนก็จะยาวขึ้นไปอีกเมตรหนึ่งก็มีนะครับ ก็จะราคาก็จะเพิ่มตามความยาวไปนะครับ <coughs> ส่วนราคา ตัวความยาว80เซนครับ ไม้ขี้เหล็กตัวเนี้ย แบบนี้เลยนะครับ แทงลายกันลื่น ไก สแตนเลสมี safe กรงไกสีชาแบบนี้พร้อมยิงนะครับ แถมลูกดอก2ลูก 1,500 บาทส่งฟรีนะครับ ส่วนไม้ประดู่ไม้ประดู่ตัวยาว80เซนนี่ครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับ แทงลายกันลื่น นี่ครับไก safe นะครับสแตนเลส กรงไกสีชาแบบนี้แถมลูกดอก2ลูกเหมือนกันครับ ราคาอยู่ที่ 1,700 บาทส่งฟรีนะครับ ส่งฟรีทั้งโอนและเก็บเงินปลายทางนะครับ อยากได้ลูก ผาเพิ่มนะครับ มีขายนะครับ ลูกการเต็นท์ลูกละ100 บาทนะครับ อยากได้เพิ่มก็สั่งได้นะครับ ส่วนคนไหนอยากได้เป็นชุดเป็นชุดคู่แบบนี้เนาะปืนบวกตอกแบบนี้ ก็สั่งได้เหมือนกันครับ นี่ครับถ้าเป็นชุดแบบนี้นะครับผา ประดู่ 1,700นะครับแถมลูกดอก2ลูกแบบนี้ ปึ๊บนะครับ แล้วตอกเนื้อ1คู่นะครับ ก็จะอยู่ที่ 2,100 บาท นะครับเก็บส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ หรือคนไหนชอบราคาเบาๆหน่อยก็เป็นผาไม้ขี้เหล็ก แถมลูกดอก2ลูกแบบนี้นะครับ ตอกเนื้อ1คู่แบบนี้ก็จะอยู่ที่ 1,900 บาทส่งฟรีเก็บเงินปลายทางเหมือนกันนะครับ นี่ครับตัวผาไม้ขี้เหล็กนี่ใกล้หมดแล้วนะครับไม้ขี้เหล็กนี่เหลือน้อยมากนะครับ ส่วนไม้ประดู่มีเติมเรื่อยๆครับผม ครับผมฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ พี่ๆที่อยากสั่งผายิงหนูช่างนรินทร์นะครับ ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0981790133 ครับผมเป็นแอดมินให้ช่างนรินทร์เนาะ บางคนก็อาจจะเอ๊ะทำไมช่างนรินทร์เสียงไม่เหมือนกันเลยแต่ละคลิปนะครับก็จะถ่าย2คนนะครับ อันนี้ผมเป็นแอดมินให้เขานะครับคอยบริการพี่ๆอยู่นะครับ คอยรับสายคอยรับออเดอร์ให้ช่างนรินทร์นะครับ โอเคครับผมสนใจสั่งผายิงหนูโทร 0981790133 ครับผมหรือ สะดวกสั่งทาง LINE นะครับก็แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับ ไลน์ผมชื่อโจโจ้ภาษาอังกฤษเนาะวงเล็บ ทีมงานช่างนรินทร์นะครับผมทักไลน์กันเข้ามาได้นะครับ ของตอนนี้สั่งตอนต้นฤดูแบบนี้เพียง 3-4 วันเท่านั้นครับงานเสร็จถ้าเป็นช่วงกลางฤดูอาจจะมี เป็นอาทิตย์นะครับ โอเคครับผมครับ